ส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี นิทานเรื่อง กระต่ายกับเมล็ดพันธุ์วิเศษ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าลึก มีเจ้ากระต่ายตัวหนึ่งชื่อปุยนุ่น มีนิสัยรักธรรมชาติมาก วันหนึ่งขณะกำลังเดินเล่นอยู่ในป่า มันพบเมล็ดพันธุ์เล็กๆ กลมๆ มีแสงเรืองๆ ลอยอยู่ในอากาศ ว้าว นี่มันเมล็ดอะไรนะ เจ้ากระต่ายสงสัย เมล็ดพันธุ์ค่อยๆ ลอยลงมาตกตรงหน้า พร้อมเสียงกระซิบเบาๆ ว่าปลูกข้าไว้ แล้วเจ้าจะได้พบสิ่งมหัศจรรย์ เจ้ากระต่ายไม่รอช้า รีบนำเมล็ดนั้นไปปลูกไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ และดูแลมันทุกวัน รดน้ำ พรวนดิน พูดคุยกับมันอย่างอ่อนโยน เมื่อดอกไม้บานเต็มที่มีสัตว์ต่างๆ แห่มาดู ต่างชื่นชมและพูดว่า เจ้ากระต่ายทำให้ป่าของเราสวยงามขึ้นมาก เจ้ากระต่ายยิ้มด้วยความสุข มันรู้แล้วว่าสิ่งมหัศจรรย์ไม่ใช่แค่ต้นไม้วิเศษ แต่คือความรักและความเอาใจใส่ที่มันมอบให้ต่างหาก จบบริบูรณ์